สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมแพนคุงเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมมาเล่น Plants vs Zombies 1นะครับ ก็มาเริ่ม Start Adventure กันเลย ก็ ขอนี้ดูกันเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วก็มันดี แฮงนะเอากดมาครับโอเค2ตัวแล้ว
The zombies are coming.
สนุกแล้วเกมนี้ใครได้เล่นนี่อย่าสุดยอดมาก และเล่นถือว่าเป็นบุญตามากๆอ่ะ
Brains.
สนุกมากนะบอกไว้เลยเกมนี้ออก Final Wave แล้วโอ้โหเร็วมาก โหเร็วมากอะ Final Wave แล้ว ก็ได้เป็นเขาเรียกอะไรทานตะวันมานะครับอันหนึ่ง มันไม่ใช่อะไรไม่ได้เลย ก็ มันบอกว่า give you additional sun นะครับ ก็เรียกเลเวลไปเลยนะครับ นะครับก็มาเริ่มต่อนะครับ ก็กลับมากันต่อนะครับเมื่อกี้ผมขอโทษด้วยนะครับ พอดีแม่เรียกนะครับ ก็กลับมาต่อนะในเลเวล 1-2 นะครับ ก็เริ่มไปเรื่อยๆนะครับ ตาม tutorial ที่มันสอนไว้เลยนะครับ โอเคนะตอนนี้ก็ เก็บให้ครบเพื่อสร้างตัวนี้นะครับ ชื่อว่า อะไรวะ เพียชูเตอร์นะครับ
The zombies are coming.
พี ก็แล้วก็วาง ปักเลยนั่นแหละ ตายแน่นอนครับรับประกัน นั่นไง
Brains.
ผมแล้วผมวางผิดตาครับ ผมวางผิดแถวนะผมบอกโหสุดยอดมาก นะครับสุดยอดสุดยอดจริงๆนะสุดยอด โหสุดยอดมากครับ รอบนี้ ก็ไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่ เสียงน่าเกลียดมาก ก็ไม่รู้เสียงเกมดังไปหรือเปล่านะครับ ผมปรับให้ละกันนะครับ ตอนลงอัดต่อคลิปแต่ผมปรับให้แล้วกันนะครับผม
Brains.
ก็แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับ สำหรับผมนะครับ แล้วเว็บมาแล้ว ก็ได้ cherry bomb มาแล้วนะครับ ก็ น่าจะพอแล้วนะครับก็ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ